สามอาหารห้ามกินถ้าไม่อยากข้อเข่าเสื่อม หนึ่ง อาหารที่ทำให้น้ำหนักตัวเพิ่ม เช่นคาร์โบไฮเดรตที่มากเกินไป ข้าวขัดขาว ข้าวเหนียว ทานปริมาณเยอะๆ ร่างกายนำไปใช้ไม่หมด สะสมไขมันในร่างกายทำให้น้ำหนักตัวเพิ่ม สอง อาหารที่มีปริมาณโซเดียมสูง เช่น มาม่า ผงชูรส ผงปรุงรส อาหารหมักดอง ขนมเบเกอรี่ต่างๆ ชา กาแฟ มีปริมาณน้ำตาลสูง ทานเยอะๆ ร่างกายนำไปใช้ไม่หมด ก็สะสมไขมันในร่างกาย สาม เครื่องดื่มแอลกอฮอล์ กระตุ้นทำให้เกิดการอักเสบภายในมากขึ้น ทำให้น้ำหนักตัวเพิ่มขึ้น เช่นเบียร์มีแคลอรี่สูง การป้องกันดีกว่าการรักษา พี่กั้งยูไลท์ชวนทุกคนมาออกกำลังกาย ดูแลสุขภาพ ทานอาหารให้ครบห้าหมู่ แต่ถ้าใครไม่สม่ำเสมอในการออกกำลังกาย ในแต่ละวันทานอาหารไม่ครบห้าหมู่ พี่กั้งมีตัวช่วยค่ะ Omeg3Plus น้ำมันปลาของพี่กั้ง มีโอเมก้าสาม จากปลาทะเล ผสานถึงสี่น้ำมัน น้ำมันกระเทียม น้ำมันจมูกข้าวสาลี น้ำมันปลาทะเล วิตามินอี จากน้ำมันถั่วเหลือง